ผมนายสุรชัยสุขเขียวอ่อนหรือเด็กๆเรียกว่าครูอ๊อดนะครับผมก็มีหน้าที่เป็นผู้อำนวยการมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเป็นทั้งผู้อำนวยการเป็นทั้งพ่อที่ดูแลเด็กๆในมูลนิธิบ้านนกขมิ้นหลายครอบครัวครับชีวิตผมในวัยเด็กนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเด็กกำพร้ามาจากครอบครัวเด็กแตกแยกเป็นเด็กที่ อยู่ในเขตสลัมคลองเตยเด็กตลาดคลองเตยแล้วก็มีโอกาสได้เห็นชีวิตของเด็กเพื่อนๆที่อยู่ตามตลาดเป็นเด็กตลาดเด็กเร่ร่อนที่มีชีวิตลำบากมากในใจตอนนั้นก็คิดว่าเราอยากจะก้าวพ้นชีวิตอย่างนี้ไปให้ได้ก็พยายามที่จะเรียนหนังสือจนเรียนจนจบมหาลัยรามคำแหงครับ บ้านนกขมิ้นนะครับจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมาจากคุณพ่อวินกอบลี่นะครับท่านก็เป็นคนชาวสวิตเป็นสจ๊วตสายการบินสวิสแอร์นะครับตอนนั้นเนี่ยท่านรู้สึกว่าอายุประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วก็ อยากจะอยู่เมืองไทยหลังเกษียณนะครับผมท่านก็ไปเรียนมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยที่รามคำแหงในขณะที่ไปเรียนในบ่อยๆนะครับก็ไปเจอเด็กคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเสือเนี่ยเป็นเด็กเร่ร่อนอายุประมาณแปดเก้าขวบท่านก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้มานอนอยู่ตามป้ายรถเมล์นอนอยู่ตามถนนก็ไปคุยกับเขาเด็กก็บอกว่าเขาก็หนีออกจากบ้านมาไม่มีที่นอนไม่มีที่กินท่านก็เลยชวนเขาไป ที่อพาร์ตเมนต์ให้เขาไปไปอาบน้ำกินข้าวอะไรต่างๆเด็กก็ชอบครับเด็กก็ไปชวนเพื่อนที่เป็นเด็กเร่ร่อนมาอีกนะครับหลายคนก็มาหาคุณพ่อวิ่นบ่อยๆจนคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือว่าคนที่ดูแลเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเกิดปัญหาความไม่สบายใจความเดือดร้อนรำคาญก็แนะนำว่าคุณพ่อน่าจะไปทำบ้านเด็กกำพร้านะคุณพ่อก็เลยตัดสินใจลาออกจากการเป็นสจ๊วตแล้วก็สมัครเป็นมิชชันนารีครับที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มาเมืองไทยก็ระดมทุนได้มา สามแสน บาทครับมาสร้างบ้านนกขมิ้นหลังเล็กๆหลังหนึ่งเริ่มจากเด็กประมาณห้าคนตอนนั้นน่ะไม่ได้ชื่อว่าบ้านนกขมิ้นนะครับไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ เอ่อก็มีครูสอนภาษาไทยคุณพ่อกบินก็บอกว่าเด็กพวกนี้เหมือนกับนกขมิ้นนะไม่มีรังนอนนะครับเราสร้างบ้านให้เขาก็น่าจะเรียกว่าบ้านนกขมิ้นนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบ้านนกขมิ้นแล้วก็คนบางคนไม่รู้นึกว่ามูลที่บ้านนกขมิ้นเป็นมูลที่ที่เลี้ยงนกนะครับเป็นมูลที่เลี้ยงสัตว์แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายเป็นเพลงไทยเดิมว่าสมัยก่อนเราเคยฟังนะฮะเพลงที่บอกว่านกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำแล้วจะนอนไหนดีตอนนั้น บ้านนกขมิ้นเป็นบ้านเล็กๆและคุณพ่อวินก็คิดว่าเราน่าจะดูแลเด็กได้มากกว่านั้นนะครับแต่คุณพ่อก็เป็นฝรั่งอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเด็กที่ไหนตอนนั้นผมเป็นครูข้างถนนอยู่ในรามคำแหงเหมือนกันนะครับช่วงนั้นผมก็มีเด็กที่ติดตามอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนแถวรามคำแหงมีเด็กบางส่วนเนี่ยก็ต้องการเรียนหนังสือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงส่งกลับบ้านบ้านก็ไม่รับเราอยากจะหาบ้านใหม่ให้เขาให้เขาได้เรียนหนังสือเพราะเขายังอายุไม่มากอ่ะอายุประมาณ แปดเก้า ขวบเนี่ยก็มีคนแนะนำมาให้รู้จักกับคุณพ่อวินแล้วก็พาเด็กส่วนหนึ่งจากถนนเข้ามาอยู่ที่นี่ครับหลังจากนั้นเราก็เลยได้ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ผมยังเป็นนักศึกษารามอยู่ครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเด็กที่อยู่ในความดูแลประมาณ สองร้อย คนนะครับมีทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ที่เชียงรายเชียงใหม่สุโขทัยกรุงเทพเรามีอยู่ทั้งประมาณสามสถานสงเคราะห์นะครับและก็แต่ละสถานสงเคราะห์เราก็จะมีทั้งเด็กผู้หญิงทั้งเด็กผู้ชายมีเด็กที่อยู่ชั้นตั้งแต่ประถมม.ต้นและก็มัธยมและก็เด็กอีกส่วนหนึ่งก็เรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยครับเราจะดูแลพวกเขาจนจบปริญญาตรีครับผม
ขึ้นมาเป็นคนเช่นคน
ก็มาจากพัทลุงนะครับเด็กคนนี้ก็พ่อแม่เขาก็เสียชีวิตไปนะครับเราก็จะดูแลเขาตอนนั้นก็เขาเริ่มที่จะมีปัญหาในหมู่บ้านก็มีคนแนะนำว่าน่าจะมาอยู่ที่บ้านนกขมิ้นเราก็ดูแลเขาตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นประถมจนจบปวชแล้วก็ได้มาเรียนต่อมหาวิทยาลัยเด็กในปัจจุบันเนี่ยเขาชื่อดำหรือว่าคุณโชคชัยและก็มีส่วนในการที่จะมาก่อตั้งมานาวิสาหกิจเพื่อสังคมในการที่จะรับบริจาคสิ่งของและก็นำรายได้มาช่วยน้องๆในบ้านนกขมิ้นครับอีกคนหนึ่งก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กเร่ร่อนมาจากต่างจังหวัดมาจากภาคอีสานนะครับน่าจะมาจากอุดรชื่อว่าทวีเด็กคนนี้ก็ พ่อเสียชีวิตไปส่วนแม่นี่ก็เป็นคนเร่ร่อนเหมือนกันเรามีโอกาสที่จะดูแลเขาตั้งแต่เขาเล็กๆประมาณเก้าขวบจนปัจจุบันเนี่ยเขาเรียนจบทางด้านศาสนศาสตร์แล้วก็ไปเป็นศิษยาภิบาลอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับ รูปแบบของการดูแลเด็กในบ้านนกขมิ้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นสถานสงเคราะห์แต่เราก็มีรูปแบบของการดูแลแบบครอบครัวในแต่ละครอบครัวเนี่ยจะมีเด็กอยู่ประมาณสิบคนสิบสองหรือสิบห้าคนแล้วก็จะมีพ่อแม่ที่เป็นคู่สามีภรรยาที่จดทะเบียนกันจริงๆถูกต้องนะครับทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ในการดูแลเด็กการเป็นพ่อแม่ก็คือต้องอยู่กับเขาตลอดเวลานะครับไม่ไม่มีลากิจไม่มีลาพักร้อนนะครับต้องดูแลเขาตลอดแล้วก็ดูแลเหมือนกับเป็นลูกของเราเลยนะครับแล้วก็ส่งเสียหรือว่าสนับสนุนให้เขาได้รับการศึกษาจนจบปริญญาตรีครับการมาอยู่ในบ้านนกขมิ้นเราก็ดูแลเด็กๆเหมือนกับลูกคนหนึ่งนะครับเราก็เป็นระเบียบเหมือนระเบียบครอบครัวเนี่ยครับเด็กก็ต้องอยู่ในระเบียบคือ เข้านอนตรงเวลากินข้าวตรงเวลาเช้าก็ต้องไปโรงเรียน แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเรา ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเนื่องจากว่าเราก็พยายามดูแลด้านจริยธรรมเด็กนะครับ เราก็จะมีโอกาสพาเด็กไปโบสถ์ให้เขาได้รับการอบรมด้านจริยธรรมในทุกๆอาทิตย์ เด็กก็จะมีความสัมพันธ์เหมือนกับเป็นลูกคนหนึ่ง ไปไหนก็ไปด้วยกันกินด้วยกันเที่ยวด้วยกันนะครับ มี กิจกรรมในบ้านร่วมกัน คือให้มองภาพเหมือนกับครอบครัวปกติมากกว่าที่จะเป็นสถานสงเคราะห์ครับกฎเหล็กจริงๆก็เป็นกฎเหล็กของความห่วงใยนะครับผม เราก็บอกเด็กว่าอยู่ที่เนี่ยเรา ไม่ให้เขาที่จะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ยาเสพติดทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยาเสพติดธรรมดา บุหรี่หรือว่าเหล้าหรือว่ายาเสพติดทั่วๆไปที่มีขายกันอย่างเงี้ยครับ เราก็บอกเขาว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ให้เขารู้จักการที่จะยับยั้งตนเอง ให้เขารู้จักการที่จะปฏิเสธคนอื่นนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราปลูกฝังให้ในชีวิตของเขาครับ แล้วก็การพนันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นการพนันทั่วไปและการพนันออนไลน์เราก็สั่งห้ามตัวนี้นะครับ เราบอกเขาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี มันจะทำให้ชีวิตของเขาตกต่ำลงครับ การที่เราจะคัดเลือกคนที่จะมาเป็นพ่อแม่ในการดูแลเด็ก อันแรกนะครับ เราก็ต้องดูว่าเขาอะเป็นคู่สามีภรรยาที่ จดทะเบียนถูกต้องอยู่กันมานาน แล้วก็ไม่มีประวัติในด้านเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รักเด็ก เขาจะมีลูกด้วยก็ได้นะครับ เราก็ไม่ขัดตรงนี้ แต่ว่าถ้าบอกเขาว่าการที่มาดูแลเด็กในบ้านนกขมิ้นเนี่ยต้องมาแบบครอบครัวทั้งคู่สามีภรรยานะครับผม แล้วก็ให้เขาเนี่ยมีหน้าที่ในการ ดูแล อาหารการกินการเป็นอยู่ต่างๆของเด็ก แล้วก็แนะนำชีวิต และเขาต้องเป็นแบบอย่างให้กับเด็กนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ สำคัญที่สุดคือว่าเขาต้องรักเด็กเหล่านี้เป็นเหมือนกับลูกของเขาแท้ๆครับ การที่เขามาเป็นพ่อแม่ในบ้านนกขมิ้นเนี่ยถึงจะมีลูกติดมาเราก็ยินดีครับผม เพราะถือว่าเขามีประสบการณ์ในการดูแลเด็กดูแลลูกมาแล้วนะครับ บางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่มีลูกก็มามีลูกที่นี่ครับ ก็เหมือนกับเป็นพี่น้องนะครับ เด็กก็รู้สึกว่าซึมซับความอบอุ่นว่าเขามีทั้ง ลูกของพ่อแม่ที่เป็นเหมือนกับน้องของเขาและพี่ของเขาด้วย แล้วเป็นกิจกรรมครอบครัวให้เขาเห็นถึงความจริงในชีวิตนะครับ การทำงานด้านนี้นะครับ มันก็มีทั้งบางครั้งก็เหนื่อยบ้างท้อบ้าง แล้วก็ต้องอรองรับความกดดันในสังคมเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าการที่เราดูแลเด็กเหล่านี้เนี่ย บางคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ ครูอ๊อดนี่เอาเด็กมาหากินหรือเปล่านะครับ หรือว่าเออเด็กเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงได้ไหมทำไปแล้วมันจะได้ประโยชน์หรือเปล่าผมเนี่ยเคยถูกตำรวจเรียกไปคุยนะครับว่าเอ้ยมาดูแลเด็กเหล่านี้มันมันจะได้ประโยชน์ไหมมันจะเปลี่ยนได้ไหมเราก็ต้องพยายามสร้างมุมมองแนวคิดให้เขาว่าเด็กเหล่านี้เป็นลูกหลานของเราเป็นเด็กไทยด้วยกันถ้าเราไม่ดูแลเขาเนี่ยโตขึ้นไปเขาเป็นคนที่ไม่ดีสังคมก็เดือดร้อนทำยังไงที่ให้สังคมได้มีส่วนร่วมกันในการดูแลเขาครับผมเมื่อเราทำงานและเราเจอปัญหาดูเกิดปัญหาทำให้เรารู้สึกท้อแท้ท้อถอยหรือว่าเหนื่อยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมจะแก้ได้ก็คือ เราจะมองไปที่เด็กนะครับผมการเห็นเด็กแววตาเด็กเด็กตาดำๆที่เราดูแลอยู่แล้วก็คิดถึงอนาคตของเขาคิดถึงเราเมื่อตอนเด็กๆว่าเรารู้สึกยังไงบ้างนะครับการที่เราได้เห็นแววตาของเขาก็เหมือนการเติมพลังให้กับเราที่จะต้องฝ่าฟันที่จะนำเขาไปสู่จุดหมายให้ได้ครับผม จุดเริ่มต้นของโครงการเหลือขอต้องบอกว่าการที่เราจะดูแลเด็กเหล่านี้นะครับมันต้องใช้งบประมาณมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารหรือการศึกษาแต่อาหารเราสามารถที่จะปลูกพืชปลูกผักได้เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ได้แต่การศึกษามันต้องใช้จ่ายก็ต้องเป็นค่าเทอมค่าอุปกรณ์การศึกษาต่างๆก็มีคนแนะนำว่าให้ดูจากมูลที่รุ่นพี่นะครับที่เขาก็รับบริจาคของเหล่านี้ของเหลือใช้ต่างๆแล้วก็เอามาขายเพื่อเป็นทุนการศึกษาเด็กๆเราก็เลยเริ่มต้นเรียกว่าโครงการเหลือขอเพราะว่าเราทำจากกลุ่มคนเหลือขอคนที่สังคมอาจจะไม่ยอมรับนะครับเราก็เลยเรียกชื่อว่าโครงการเหลือขอคือขอของเหลือใช้จากท่านนะครับเพื่อจะเอาเงินเนี่ยมาเป็นค่าการศึกษาให้กับเด็กเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสเรียนจนจบปริญญาตรีและก็มีงานที่ดีทำครับผมทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะการที่เขามีส่วนร่วมในสังคมและก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับเด็กๆด้วยครับ ในอนาคตนะครับเนื่องจากว่าทางภาครัฐก็กำลังมีนโยบายตั้งศูนย์การเรียนรู้นะครับเป็นพรบใหม่พรบเพื่อส่งเสริมการศึกษาในอนาคตเนี่ยบ้านนกขมิ้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางจุดบางสถานที่เป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กด้อยโอกาสสำหรับคนทั่วไปในชุมชนด้วยครับผม บ้านนกขมิ้นนะครับเราก็ต่อสู้มานานล้มลุกคลุกคลานมานานนะครับปัญหาก็เป็นปัญหาทั่วไปครับปัญหาด้านอาจจะเป็นด้านงบประมาณด้านเอกสารต่างๆของเด็กเพราะเด็กบางคนเนี่ยเรารับเข้ามาเนี่ยไม่มีเอกสารเลยไม่มีเอกสารแสดงความเป็นตัวตนเลยนะครับจะเป็นใบเกิดหรือว่าจะเป็นเอกสารทะเบียนบ้านเราต้องตามหาสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เราก็พยายามประสานกับราชการในการที่จะหาทางแจ้งเกิดเขาหาทางที่จะทำเอกสาร การเกิดและเอกสารทางทะเบียนบ้าน เอกสารเพื่อสอบเพื่อเข้าทำรับการศึกษาต่างๆให้แก่เขานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เด็กที่อยู่กับเราเนี่ยบางครั้งที่จบออกไปสังคมอาจจะมองว่าเอ๊ะเด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่มีเบื้องหลังมีปัญหาหรือเปล่า ผมขอเรียนว่าเด็กเหล่านี้เขาได้รับการดูแลอย่างดี แล้วก็เขาพร้อมที่จะออกไปอยู่ในสังคมได้นะครับผมสามารถทำงานได้เราส่งเสริมให้เขาจนเรียนจบและเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคม ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่อาจจะเป็น พลาดพลั้งติดยาเสพติดมาเรามีศูนย์บำบัดยาเสพติดอยู่ที่เชียงรายนะครับ กลุ่มเหล่านี้เราก็ดูแลเขาแล้วก็อบรมเขาให้เขาเนี่ยเลิกใช้ยาเสพติดแล้วก็พัฒนาตัวเอง กลุ่มเหล่านี้เราก็อยากให้สังคมเปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสทำงาน เป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมด้วยครับผม ศูนย์บำบัดยาเสพติดที่เชียงรายเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันของภาคีเครือข่าย เรามีอาคารสถานที่นะฮะ แล้วเราก็มีคนที่มีใจอาสาที่มีความรู้ในด้านฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดเข้ามา ดูแลที่นั่นนะครับ แล้วก็มีการคอร์สในการอบรมฟื้นฟูจิตใจให้จิตใจของผู้ที่ติดยาเสพติดเข้มแข็งและไม่ไปเสพอีกนะครับตรงนั้นเนี่ยเรามีทั้งเด็กของเราที่อาจจะพลาดพลั้งไป แล้วก็คนข้างนอกนะครับที่ อยู่ในวัยที่เขาอยากจะได้รับการบำบัดเพื่อจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพในสังคมต่อไปอีกอีกจำนวนหนึ่งครับผมเราก็รับได้อยู่ประมาณครั้งละ ยี่สิบ คนครับผม ตรงนี้เนี่ยผมก็เป็นห่วงเด็กมากมายนะครับที่เขาอาจจะอยู่ในสื่อโซเชียลต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีทางด้านลบและด้านบวกนะครับผมเราจะมองถึงด้านบวกเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้สื่อของเขาเนี่ยในการพัฒนาตัวเองได้เด็กบางคนเนี่ยก็ ฝึกในการที่จะไลฟ์สดขายของออนไลน์ หารายได้เพื่อเป็นทุนการศึกษา เด็กบางคนก็ฝึกที่จะสร้างสรรค์ในว่าจะเป็นของการร้องเพลงหรือการแสดงต่างๆ ผ่านทางสื่อโซเชียลทำให้เขามีตัวตนในสังคม เด็กบางคนก็ รู้จักการที่จะทำเป็นคอร์สออนไลน์ ผมเห็นเด็กบางคนสามารถทำเป็นกลุ่มติวเป็นคอร์สออนไลน์ แล้วเขาก็มีกลุ่มในการทำรวมกลุ่มกันในการใช้สื่อโซเชียลที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อชีวิตของพวกเขา แต่ก็มีด้านหนึ่งที่ก็ก็อยากจะดังเหมือนกันนะครับ แต่เป็นการที่จะดังในด้านที่ทำในสิ่งที่ไม่ดีเพื่อให้คนสนใจ ตรงนี้ผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการใช้สื่อในด้านบวกเป็นสิ่งที่ดีในสังคม แต่ว่าการใช้แบบที่ไม่มีวิทยาความคิดเนี่ยอาจจะเป็นโทษกับชีวิตของเขา และก็เป็นภัยกับคนอื่นได้ครับผม ผู้บริจาคที่เข้ามาเนี่ยเราอาจจะนับยากนิดนึงนะเพราะเขาเข้ามาทุกวัน แต่โครงการเหลือขอเนี่ย วัตถุประสงค์จริงๆนะครับที่ผมพยายามทำโครงการนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะเปิด โอกาสเปิดใจคนในสังคมให้เขารู้สึกว่าการบริจาคเป็นสิ่งที่ง่ายและทุกคนทำได้นะครับผมเราก็เลย มองว่าคุณสามารถบริจาคอะไรก็ได้ครับในสิ่งที่คุณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเศษกระดาษเรารับบริจาคหมดเพื่อว่าให้คุณรู้สึกเปิดใจและก็มีใจในการบริจาคก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คนคิดว่าคุณจะบริจาคได้เนี่ยต้องมีเงินก่อนต้องมีฐานะที่ดีแต่จริงๆแล้วคือต้องมีหัวใจก่อนนะครับเริ่มต้นง่ายๆนะครับให้สะดวกบริจาคและก็เปิดใจคนในสังคมอยากให้สังคมเมืองไทยเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันครับ การติดต่อที่บ้านนกขมิ้นนะครับอาจจะติดต่อไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมหรือว่าทาง เว็บไซต์บ้านนกขมิ้นก็มีนะครับแล้วก็ในโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับใน Facebook ครูอ๊อดขออาสานะครับเป็นเพจหรือว่า Facebook บ้านนกขมิ้นใน Twitter ก็มีนะครับครูอ๊อดขออาสานะครับเราก็พยายามเปิดช่องทางต่างๆให้กับให้กับคนในสังคมที่จะสามารถสะดวกในการติดต่อเรามากที่สุดนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสมาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันครับ
เป็นคนเช่นคน อยู่บนแผ่นดิน
สำหรับผมนะครับผมอยากจะให้คนในสังคมจะให้โอกาสกับเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกของตัวเองไม่ว่าจะเป็นหลานของตัวเองหรือว่าญาติญาติของเราแม้กระทั่งเด็กที่เป็นเด็กด้อยโอกาสในสังคมผมเชื่อว่าเด็กทุกคนมีพื้นฐานเป็นคนดีครับผมถ้าเราให้โอกาสกับเขาและเขาจะเป็นคนดีของชาติครับผม
สุดแสนดีใจ ที่ยังมีคน มาสนใจกัน ด้วยความห่วงใย นำฉันเข้ามา พบชีวิต
สวัสดีครับผมทีมนะครับ ชื่อนายโชคชัยพุกศรีดาครับ อายุ สิบเก้า ครับ เรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาครับ คณะการจัดการครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อวาเลนไทน์นะคะ ชื่อนางสาวศิรัตน์ปิ่นเกตค่ะ อายุ สิบแปด อยู่ชั้นม หก ค่ะ โรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ค่ะ
ผมเข้ามาประมาณ สองสาม ขวบครับ ก็คือครูอ๊อดเขาก็ได้ไปเจอแม่ของผมที่โคราชครับ แล้วเขาก็ได้ขอให้มาอยู่ที่นี่เพื่อมาเรียนครับผม เพราะแม่เขาก็อนุญาตให้มาเรียนครับ
ส่วนมากจะใช้ชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็โค้ชน้องที่ทำงานเกี่ยวกับนกขมิ้นเขาก็เห็นว่าทางบ้านหนูลำบากเขาก็เลยแนะนำให้หนูเข้ามาอยู่นกขมิ้นค่ะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีได้แล้วค่ะ
ผมว่าใจดีมากเลยครับครูอ๊อดเขาก็คอยช่วยส่งเสริมหลายๆอย่างครับการเรียนมหาลัยการทำหลายๆอย่างครับครูอ๊อดเขาก็ช่วยติดต่อให้ครับ
ใจดีมากๆค่ะ เพราะว่าครูอ๊อดแบบช่วยเหลือเราทุกอย่างเลยค่ะ
ผมไม่ค่อยมีนะครับผมพอดีผมก็เป็นคนที่สนุกครับแล้วก็ไม่ค่อยแบบทำให้เขาเครียดมากครับ
ที่ส่วนมากจะกลับบ้านไม่ค่อยตรงเวลาแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยทำเวรเท่าไหร่ค่ะ
ก็ผมสนิททุกคนเลยนะครับเพราะว่าผมก็รู้จักกันตั้งนานตั้งแต่เด็กๆเลยครับก็เล่นด้วยกันทำกิจกรรมอะไรไปด้วยกันครับผม
ถ้าเพื่อนที่สนิทกันนะคะ ส่วนมากจะสนิทกับทุกคนที่อยู่ในบ้านผู้หญิงค่ะ เป็นส่วนใหญ่
ก็มีเตะบอลเล่นกีฬาหลายๆอย่างครับแล้วก็มีไปเที่ยวเดินเล่นกันบ้างครับผม
ก็มีค่ะ ถ้าอย่างเช่นตอนกลับมาจากโรงเรียนเขาก็จะมีกิจกิจกรรมให้มาทำที่นกขมิ้นก็จะมีกีฬายูโดกับกีฬาฟุตบอลค่ะ
ก็น่าจะเข้ามาช่วยสอนน้องเล่นกีฬาสอนหนังสืออะไรต่างๆแล้วก็ช่วยงานบ้านครับ
ก็มีค่ะ ส่วนเมื่อวันเสาร์ก็จะมีพวกกิจกรรมให้เราคอยช่วยทำต้อนรับแขกค่ะ
ผมก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับแล้วก็อยากจะสร้างอนาคตของของตัวเองให้ได้ดีขึ้นนะครับผม
อยากเปิดคาเฟ่เป็นของตัวเองค่ะ ส่วนหนูเพราะว่าที่อยากเปิดคาเฟ่เพราะว่าหนูเป็นคนชอบกินน้ำหวานกับขนมมากๆค่ะ
ฉันไม่จำเป็นต้องมาเร่ร่อนต่อไป มีบ้านกินนอนให้ฉันมีความอุ่นใจ และทุกวันก็ได้เราเรียนศึกษาวิชา ไม่ต้องมาเป็นคนโง่อีกต่อไป ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกทุกคน